Some days I'm not myself. There's no one I can turn to.
สวัสดีครับ มาลุยกันต่อเลยครับกับ part ที่ แปด ของ ANK United ครับผม จริงๆก็ไม่อยากพูดอย่างนี้หรอก <laughs> อันนี้คือผมเพิ่งอัด part ที่ เจ็ด เสร็จนั้นแล้วผมก็มาอัดต่อเลยครับ อย่างที่บอกไปใน part ที่แล้วว่าผมจะพยายามอัดอัดวันละสองคลิปเพื่อที่จะได้ลงในสัปดาห์หนึ่งมีสองคลิปอย่างเงี้ยครับผมอ่ะพูดงงไปเลยกูเอาง่ายๆคือสัปดาห์หนึ่งผมต้องลงคลิปให้ได้สองคลิปครับแค่นั้นจบ ก็เดี๋ยว part นี้ครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นใน part ที่แล้วเนาะก็จะมีเกมสำคัญเลยครับผมคือการพบกับแมนยูนี่เดี๋ยวเราจะมาชิมลางด้วยการเจอกับโบตันก่อนอดีตทีม อ่าพรีเมียร์ลีกครับผม ซึ่งเคยมียุคหนึ่งที่น่าสนใจมากคือกาลาติกอสแบบยุคโรยลา ช่วงนั้นจะมีอะไรวะ นากาตะ พวกคารูพวกอะไรเงี้ย คือตัวเป็นแบบตัว big name ที่โรยลาแล้วอะผมจำได้อยู่จำประวัติมันได้คร่าวๆอยู่ครับผม ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะเจอกับโบตันกับแมนยูครับ เกมสำคัญที่สุดคือแมนยูเกมเดียวเลย มาลองดูว่าเราจะสามารถสู้ทีมระดับหัวตารางของพรีเมียร์ลีกได้สักนิดไหมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเลื่อนไปเรื่อยครับ มันไม่มีอะไรกันตอนเนี้ยเอ่อเรื่องนักเตะเยาวชนดาวรุ่งเออ ผมคิดว่าผมอาจจะไปเพิ่มอีก สักหน่อยดีป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาดูก่อน เนี่ย ตอนนี้นักเตะเยาวชนผมมีประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็คือรอตัวนี้ครับผม รอเฮนรี่จอห์นสันครับ รออายุ สิบหก แล้วผมจะเซ็นขึ้นทีมชุดใหญ่ครับ ตอนนี้ สิบห้ายังเซ็นไม่ได้ ส่วนที่เหลือมันไม่มีอะไรเลยดูดิแต่ตึ้งอยู่แค่แค่ห้าสิบอย่างเงี้ย ถ้าสักห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดยังพอปั้นได้ไง ก็เลยรอแฮนจอห์นสันครับผม ให้มันเฮนรี่จอห์นสันโทษทีเฮนรี่จอห์นสันให้มันอายุ <coughs> ให้ได้สัก สิบหก แล้วผมจะเซ็น ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดไว้ที่จะพูดคือเราเพิ่มทีมงาน scout เยาวชนดีไหม ตอนนี้ผมเนี่ยหลังจากที่มันอัปเดตแล้วผมต้องทำ mod ใหม่อ่ะ คือผมมาเพิ่มทีมงานเยาวชนแค่ทีมเดียวเอง ผมอยากเพิ่มอีกสักชุดหนึ่งอ่ะ คิดว่ายังไงครับ และเงิน budget ผมมีอยู่เพียงแค่สองแสนอยากได้อันเนี้ย <coughs> อีกใจหนึ่งก็เอานี้ก่อนไหม เป็นแอสกินครับผม ทีมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตัว scout ของทีมเยาวชนเรา งั้นผมขอเพิ่มนะครับผมเพิ่มไปอีกชุดหนึ่งแล้วกัน อ่าเว้ยกดผิดเกือบแล้วครับผม มาเรามา set up กันว่าจะให้เขาไปที่ไหนดี ถ้าผมจะไม่ผิดชุดแรกผมส่งเขาไปที่สเปน ผมอยากได้บอลกับพื้น อืม เยอรมันไหม หรือว่าจะส่งมาที่อังกฤษ ผมอยากได้ สไตล์แบบเคลื่อนที่ว่ะ เบลเยียมปะหรือว่า เนเธอร์แลนด์ดีเอ่อผมขอหาก่อนนะ ผมไม่รู้จะส่งไปที่ไหนดีครับผมสำหรับ scout ชุดนี้ เอ่อเราส่งอยู่อังกฤษก่อนไหมเออ เอาคนอังกฤษอยู่อังกฤษก่อนแล้วกันงั้นอ่ะ ขอสักสามเดือนพอแล้วครับผมเอ่อส่วนที่ผมต้องการความแข็งแกร่งเหรอ Playmaker Goalkeeper Attack Defense ผมขอเป็นแอนนี่แล้วกัน ยังไม่รู้ว่าเราต้องการแบบไหน เอาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทั่วไปครับทั้งหมด <coughs> ไป ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอ scout ไปหานักเตะให้เรา โอเคมาครับผม เรามาข้ามกันดีกว่า มีเกมที่ต้องเจอกับใครบ้างครับผม เกมแรกเอ่อทีมนี้คือทีมอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ตอนนี้มี scout ส่งมาก็ชุดเดิมครับ แฮร์รี่จอห์นสันอยากเซ็นมากเลยมันยังเซ็นไม่ได้ครับเนี่ยโปรโมทขึ้นทีมชุดใหญ่ครับก็ไม่ได้ครับผมโอเคงั้นเก็บไว้งี้ไปก่อน <coughs> นี่ที่ส่ง scout มาเพิ่มอีกชุดหนึ่งครับในอังกฤษมันไม่ทั่วถึงหรือยังไงนุเกมในลีกเกมนี้เจอกับชาลตันแฮมทาวน์ เอฟ ซี ไม่รู้จักเลยไปครับ simulate quick sim ไปออกมาที่สองประตูต่อหนึ่งครับผมจากเปริสตี้แล้วก็แบสสมิธกับแบ็กซ้ายอดีตอะคาเดมี่ลิเวอร์พูลครับผม เกมต่อไปน่าจะเป็นเกมเจอโบตันหรือเปล่านั่นไงโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมทีมครับกับการเจอโบตันก่อน แล้วเดี๋ยวไปลุยกันอีกทีคือเจอแมนยูเดี๋ยวเกมก่อนที่จะเจอแมนยูผมจะพักนักเตะชุดใหญ่นะผมจะเอาไปใส่กับแมนยูให้เต็มเหนียวเลยครับโอเคงั้นเกมนี้เราไปลุยก่อนดีกว่าเฮ้ย ชนาธิปครับผมมีชื่อติดในกลุ่มที่จะมีโอกาสรับ Player of the Month ด้วยนะครับผมผมว่าได้ว่ะ ผมปั้นสักขนาดนี้แล้ว <coughs> โอ้โห สามตัวเก่าครับผม Franck Ribéry อินเนต้าแล้วก็อีวานโนวิช ตัวหลักของทีมด้วยประเด็นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ โอเคไปเช็คกัน โอ้โหเฮ้ยมาติดทีมชาติช่วงนี้ด้วย ชิบหายแล้วครับโจเลนติดทีมชาติผมต้องใช้แม็กเบิร์ด อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะต้องหาไอ้นี่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลางฤดูกาลหรือไม่ก็ฤดูกาลหน้าผมต้องหา กลางรับดาวรุ่งเลยมาอีกตัวหนึ่งมาเป็นสำรองแม็กเบิร์ดอีกทีเพราะว่าถ้าโจเลนยังติดทีมชาติอย่างเงี้ย เหนื่อย หาตัวหมุนเหนื่อยครับผมไม่มีตัวสำรองจากอ่าแม็กเบิร์ดอีกแล้วอ่ะ <coughs> มาครับเกมเจอกับโบตันก็จะเป็นเกมที่ถือว่าสำคัญพอสมควรครับผมเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีเสื้อก่อนไม่มาสักเสื้อสีนี้เลยเราต้องใส่โอเคนี่ครับใส่เป็นสีน้ำเงินครับถึงจะเป็นทีมเยือนก็เถอะโอเคประมาณนี้ส่วนชุดนักเตะผมก็ใช้เป็นตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับแบ็คเบิร์ดนี่ผมก็นับเป็นหนึ่งในตัวหลักของทีมนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าอ่อนนะคือมันแทนกับโจเลนได้เลยครับสไตล์คนละสไตล์กันก็จริงแต่คือความแข็งแกร่งดีกว่าโจเลนเยอะเลยครับผม มาครับกล้องจับมาที่เควินพินโบเต็งครับผมสามเกมล่าสุดกดไปสี่ประตูนะครับผม โอ้ยถือว่าเป็นกองหน้าตัวความหวังอีกแล้ว ตัวความหวังกูเยอะจังวะ <laughs> โอเคเกมนี้โอ้โหออกมาเยือนโบตันครับที่สนามซาดิสันปาร์ค ซาดิสันปาร์คนี่มันสนามใครวะ ไม่ใช่เอเวอร์ตันนะโหแต่สนามใหญ่มากครับ นานๆครับจะได้ออกมาเยือนสนามใหญ่ๆอย่างนี้ครับผม ดูครับบรรยากาศโอ้โห แต่ตัวนักเตะเราก็ <laughs> ไม่น่าตื่นเต้นครับกับบรรยากาศอย่างนี้ครับมีแต่ตัวเก่าๆ ตอนนี้รอดาวรุ่งผมอยากดันอะคาเดมี่ขึ้นมามากเลยแต่ยังไม่มีตัว โอเคเดี๋ยวเรารอ ไม่รออะไรดีกว่าครับตอนแรกว่าจะรอไปดู line up ไม่เอาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไม่น่ามีอะไรกันแล้ว มาเจ้าบ้านครับโบตันวันเดอร์เลอร์ครับผมบุกจากซ้ายไปขวา มาในชุดเก่งของเขาชุดสีขาว ค่อยๆเล่นครับผม ชนาธิป ชนาธิปปั่นด้วยซ้ายครับปั่นด้วยซ้ายตรงตัวผู้รักษาประตูครับผม
Dealing with that oil.
ไดเออร์ มาที่
He continues his run.
กอร์ดอน ทำไมครับกอร์ดอน <coughs> ช่วยพวด
And it's gone out of play.
เล่นแปลกๆครับโบตัน
Coming up. With his finger on the pulse.
อินต้าแทงต่อมา
Iniesta.
จะนาโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนโอ้โหเห็นการวิ่งช่องของชนาธิปปะ ดูครับแล้วเป็นอินเนต้าแทงแบบ เอ้า ล้ำอะไรอ่ะ เจ๊ไม่เป็นไร
White.
อินเนต้าดู เอาละครับออกมาริมเส้น
He might be in.
แล้วคอร์สอย่างนี้ติดวานโนวิดขึ้นได้โอเค
Dangerous.
คอฟอร์ด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเปลี่ยนตัวไม่ได้ใช่ไหมแล้วครับสวยแล้วเบโกวิชถึงบอลครับผมโอเคไปช้าก่อนช้าก่อน ดูแปลกๆเว้ย
Oldham Athletic.
เห็นแล้วอินเนต้า
Twenty minutes played, one nil. Thanks as ever for the update, Alan.
ตาแทงต่อ โบเต็งได้ซัดเต็มข้อครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหกองหลังเขาถอยครับแล้วดูจังหวะโบเต็งวิ่งฉีกดิ สวยมากเลย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมนาทีที่ยี่สิบเอ็ดครับจากเควินพินโบเต็ง ดูครับเกมรับเขาถอยครับแล้วโอ้โหดูฉีกพื้นที่ อย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะครับจ่อจ่อกับประตูอย่างนี้
Chance for the keeper when it's trailing, but they're upping the pressure.
เฮ้ยระวังครับโอ้โห
Wasn't far away from the target, Lee.
ได้จบเหมือนกันครับผมโบตันเอ้ยตัวนี้
Chance for the lad. They'll keep
ดัฟไอตัวนี้กองหน้าเก่าแอตตันวิลล่าจำได้อยู่แต่จำชื่อไม่ได้ว่ะ <coughs> สมิธให้
Franck Ribéry.
ยกโอ้โห ได้อยู่ริเบอรี่ไม่มีใครเข้าริเบอรี่ที่ปั่นตรงตัวครับผม
And the cross is very much on.
ไม่ได้ครับ
This looks promising.
มาแล้วเป็น Franck Ribéry ไม่ได้ครับ
Well, he strayed offside just
เดเลนี่ยังตัดออกไปได้ครับฮะเกิดอะไรขึ้น ล้ำหน้าเหรอ หืม
Could cross it in here.
เฮ้ย โอ้เบสมิธเล่นอะไรวะหน้ามันไม่เดินให้เลยโอเคไป
Determined defending.
นิวต้า อ่า จะสวนกลับซะหน่อยจาน
Half time in this game.
มาครับผมมาต่อกันในสี่สิบห้านาทีหลังครับผม ก็ครึ่งแรกนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
What we've seen
มาดูว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงพูดเหมือนเดิมทุกคลิป เห็นแล้ว ช่องนั้นแหละ นี่ไง ชนาธิปครับผมศูนย์ประตูต่อสองครับนาทีที่สี่สิบเก้าครับ โอ้โหได้ตั้งแต่ต้นครึ่งแรก ครึ่งหลังครับโทษที ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยครับ โอ้โหหลังมันถอยอะทำไมบอดหลังมันถอยงั้นวะ พอกองหลังถอยก็โดนดิครับง่ายมากเลยอะ ดูดิ ดูครับกองหลังถอยผมให้กะหน้าดึงบอลครับแล้วแทงมีความเร็วอยู่แล้วครับบอลมาถึงอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผม
Sorts of pressure from the defender. He just
ดูครับเบียดแล้วซัดเลยครับ บอลมันไหลมาทางชนาธิปพอดีครับผม
Crossing possibilities.
โอเคไม่เป็นไร
White.
โบตันเล่นหลังสามอ่ะเพิ่งสังเกต โนโซ่ขึ้นได้
Dangerous looking through ball.
เอ้ย
Intervention just then amid impending danger.
<laughs> โอ้ย
So a throw in here.
ก็ลงมาเมอเลย
Pointing.
โอเค ไปครับ
Songkrasin.
ไปแล้ว
Lovely
โบเต็งซัดด้วยซ้ายเลยครับติดบล็อก
comes of it, unfortunately. Well, we're highlighting him.
ดูครับชนาธิปมีโอกาสสองครั้งครับผมเข้ากรอบสองครั้งเลยนะได้มาหนึ่งประตู
Yeah, he's carved out plenty of shooting opportunities.
แล้วเปลี่ยนตัวครับพักอินเนต้าครับส่งซาเวด้าลงมา
Great performance.
เห็นแล้วบอลมาที่ Franck Ribéry
What occurs in the final fifteen minutes.
ต่อที่โบเต็ง
Boateng.
อ๋อก็ผิด ยังได้อยู่แล้ว early cross เข้ามาชนาธิปโอ้โห เกือบโอ้โหไม่โดน อ่ะครองบอลไป กูไม่รู้กูทีมนำหรือกูโดนนำไอ้ที่มันครองบอลใส่ผมอะแต่มันโดนนำสองลูกอะ โคตรไม่ make sense เลยครับ โอเคครับจะจบเกมแล้วครับเหลืออีกหนึ่งนาทีครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว โอเค งงครับเอาจริงๆผมงงมากเลย ใครก็ได้บอกผมทีมันโดนนำบ้างหรือว่าผมโดนนำวะไอ้ที่โบนั่นเคาะบอลอยู่หน้าประตูตัวเองอะ <laughs> โคตรโจ๊กเลย รอกรรมการเป่าอย่างเดียวเลยโอเคจบเกมครับผม โอ้ แล้วเดี๋ยวภาคยี่สิบสองจะออกผมดูที่ยี่สิบสองจะเป็นสภาพนี้ปะ แบบบอทเอ๋อมากเลยครับภาคนี้ผมพูดเลยภาคนี้ผมรู้สึกตั้งแต่ผมเล่นมาเป็นภาคที่แย่ที่สุดอะ โอเคครับจบไปแล้วครับเกมกับโบตันครับตอนนี้ก็ ยังหลังจ่าฝูงอยู่นะครับผมมีคะแนนห่างจากซัลฟอร์ดอยู่ประมาณสามคะแนนครับผมก็เดี๋ยวเรา simulate กับเกมพวกนี้เลยนะเราจะไปลุยอีกทีคือแมนยูเลยครับผมมาข้ามพวกนี้แต่ผมก็ไม่อยากตัดออกไปครับเพราะว่าเรายังต้องลุ้นจ่าฝูงของลีกอยู่ก็น่าจะดูให้มันต่อเนื่องกันไปก่อนนะมาซิมเลยครับน่าจะชนะได้ไม่ยากนะ สองศูนย์ ครับผมจากเควินพินโบเต็งแล้วก็อังเดสอินเนต้าครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โหแล้วเขาไม่มีโอกาสยิงเลยนะ ขอมาดูกันหน่อยดีกว่าครับว่าอีกกี่เกมครับก่อนที่จะเจอแมนยูสองเกมเดี๋ยวเกมเนี่ยเกมที่เจอกับทีมอะไรวะเนี่ยเกมเยือนอ่ะก่อนที่เจอแมนยูเดี๋ยวผมจะให้นักเตะพักทั้งหมดเลย เกมนี้ผมยังใส่ตัวจริงอยู่นะ น่าจะชนะครับ สองศูนย์ ครับผมจาก Franck Ribéry ครับผมแล้วก็เปริสตี้โอเค สบายสบายไปครับมาครับเกมนี้ครับเราจะพบกับมอร์แคมบี้ผมไม่รู้มันอ่านว่ามอร์แคมบี้ใช่ปะถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยครับผมก็เนี่ยเกมเนี้ยผมจะใช้เป็นการ rotation ครับเอาสำรองลงให้หมดเลยรวมถึงประตูด้วยนะ <coughs> ผมจะเก็บแรงครับผมไว้เจอกับแมนยูครับในนัดถัดไปเซนเตอร์มีไหมนี่ใช้สำรองครับผมใช้ดันแค้นครับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนี้ใช้เป็นเอริคานเอริคานก็ไม่ค่อยได้ลงเลยนะปีกซ้ายครับใช้เป็นมิโตมะนี่ครับกลางแล้วเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโจเลนไม่ต้องลงครับเดี๋ยวเก็บไว้ลงนัดนู้นเลยแล้วก็ปีกขวานัดนี้ใช้เป็นทรงครับผมหน้าต่ำผมขอใช้เป็นแมตเจหน้าเป้าใช้เป็น เอ่อโอเนวูนี่ครับผมใช้สำรองลงทั้งหมดเลยนะตัวจริงผมจะเก็บไว้นัดต่อไปครับนัดที่เจอกับแมนยูโอเคมาลองข้ามดูครับว่าตัวสำรองผมจะยังเก็บสามแต้มได้ไหมมาลุ้นกันน่าจะลุ้นเยอะหน่อย <laughs> สำรองกดไป สี่หนึ่ง ครับผมได้ประตูจากอินเนต้าครับอินเนต้าได้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขออภัยอ๋อโดนนำก่อนนะครับผมโดนนำจาก เมนเดสโกเมสครับผมนาทีที่สิบแปดเอาค้างอีกแล้วใครก็ได้ <laughs> ช่วยกูทีโอเคแล้วเราก็ได้ประตูจากเอ่อ ซองนะครับอินเนต้ามิโตมะแล้วก็เจนะครับสี่ประตูผมแทนที่ผมจะได้ดูเป็นไทม์ไลน์มันค้างอีกแล้วครับผมผมบอกแล้วภาคเนี้ยไม่อยากบ่นมันจะเสียอารมณ์ครับคือภาคนี้แม่งแย่มากในความรู้สึกผมคือภาคเนี้ย FIFA เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยครับผม โอเคมาดูกันครับก็เป็นฟุตบอลคาราบาวครับรอบสี่นะครับผมเราจะไปเตะที่โอทัฟฟอร์ดเลยนะครับเจอกับแมนยู <laughs> ไวจังครับผมก็น่าจะเป็นทีมจากลีกทูทีมเดียวหรือเปล่าตอนคัตเตอร์ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ลีกวันนะส่วนที่เหลือ มีเบอร์มิงแฮมอยู่แชมเปี้ยนชิพเชฟฟิลด์เวนเดย์อยู่แชมเปี้ยนชิพเอ่อตอนคัตเตอร์ผมไม่แน่ใจว่าลีกวันหรือแชมเปี้ยนชิพโอ้โหมีทีมเราครับจากลีกทูเพียงแค่ทีมเดียว เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าผมอุตส่าห์พักนักเตะไว้เพื่อแมตช์นี้โดยเฉพาะเลยเราจะไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดซะด้วยดูความฟิตของทีมครับผม full team ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ฝั่งแมนยูโอ้โห เอาเรื่องครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดู line up ค่อยไปดูบรรยากาศกันในเกมดีกว่าเนาะตรงนี้ผมว่ามันไม่ได้ feel เท่าไหร่ไป มาครับผมโอ้โหแค่บรรยากาศ warm up ก็น่าสนใจแล้วครับก็เปริสตี้ครับผมกลับมาเยือนทีมเก่านะครับปีกขวาวัยสิบแปดปีเพิ่งย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดครับผมไปอยู่ที่ เอ เอ็น เค Stadium <laughs> เกมนี้ครับเป็นฟุตบอลคาราบาวครับนะครับรอบสี่ครับเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ วู้ดูบรรยากาศกันครับขอดูบรรยากาศยาวๆเลยเกมนี้ รู้สึกตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้ครับผมเหมือนแบบทีมเล็กๆได้มาเจอกับทีมใหญ่แล้วคือมันไวมากอ่ะ นี่ครับผมคือ จะเรียกว่าไงดีเป็นไทม์ไลน์ครับเราเจอกับแมนยู อยากเข้ารอบลึกๆครับผมอยากไปอยู่เยือนเบรมบี้สักที โอเคดูบรรยากาศกันไปก่อนนะ
And then try and nick the game in the second half. This is the team Manchester United.
มาครับดู line up ของเจ้าบ้านครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูครับเป็นดาวิดเดเกอานะครับเกมรับครับมีวันบิซาก้าไบยี่แม็กไกวแล้วก็อเล็กเตเลสครับผมกลางสองตัวนะครับเป็นสกอตแม็กโทมิเน่ครับยืนคู่กับฟันเดอร์เบกนะครับปีกซ้ายขวาเป็นรัตฟอร์ดกับดานิเอลเจมส์กลางตัวรุกครับเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสและหน้าเป้าครับผมเป็นกาเมลิกมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับสำหรับแมนยู
Slacks off and it all falls apart.
โอ้ ไอ้เหี้ยขอโดนไม่เยอะก็พอละ อุ้ยขอขออภัยสำหรับคำหยาบครับ มาดูทางด้านของทีมเยือนครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับผู้รักษาประตูเป็นเบโกวิชนะครับผมเกมรับครับมีอเลนโอโซอเลนโมโซครับโทษทีเซนเตอร์คู่ครับเป็นอิวานโนวิชยืนคู่กับเบิร์กครับฝั่งซ้ายเป็นแบสมิธครับกลางสองตัวครับเป็นอินเนต้าแล้วก็แม็กเบิร์ดครับลืมเอาโจอาเลนลงมาครับผมแล้วก็ปีกซ้ายขวาครับเป็น Franck Ribéry กับเปลิสตี้ครับตัวรุกเป็นชนาธิปและหน้าเป้าครับเป็นเควินพินโบเต็ง เฮ้ยชิบหายแล้วผมไม่ได้เอาโจอาเลนมาเลยเลย โอ้โหขอโทษ มันต้องเป็นโจอาเลนยืนตัวรับว่ะ ไม่เป็นไร มาแค่นี้ก็ต้องใช้แค่นี้ครับผมผมลืมมันนี่ความผิดผมเลย ครับเกมจะเริ่มแล้วครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเคลียร์ครับผมบุกจากโอ้โหดู speed บอลจากซ้ายไปขวาครับ
Oceans League. Well, Derek, it can be a hugely emotional day, that's for sure.
วันบิส วันบิซาก้า
Seeing old friends, teammates, wives, families, et cetera.
วันบิสโอเค นี่ฝีมือล้วนๆเลยครับ
Has to be acknowledged and then forgotten about instantly.
ต้องใช้ฝีมือ ไม่รู้จะ
Get on with the game in hand.
ยื้อได้ถึงแค่ไหนครับมาแล้วโอเค
What a
อิวานโนวิชได้อยู่ ไปให้ Franck Ribéry โอเคออกบอลไวหน่อย ไปครับออกขวา เปลิสตี้ขยับหน่อยโอเคสวนครับ
Might be able to
เกมสวนกลับ
chance.
ไม่มีตัวเข้าฮอต
Boateng.
ชนาธิปได้ซัดด้วยขวาครับโอ้โหตรงตัวดาวิดเดกาโอ้โหเป็นครั้งแรกของชนาธิปด้วยครับที่ได้มาเหยียบพื้นสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับผม รีสอร์ทแอนด์สปา โอ้โหตรงตัว
Well, everybody's disappointed. None.
โอ้ยแล้วได้เช็ดโอ้โหเป็นโมโซ่ครับผมอเลนโมโซ่ครับ จังหวะขึ้นตัดหน้าโอ้สะบัดเหมือนบอลอัดหน้าก็ไม่รู้ ผมไม่ตรงกรอบ บูโน่เฟอร์นันเดสโอเค
Ball at his feet.
ไปครับเบิร์สโอ้โหไม่ทันครับแต่มันยาว
Pressing department. Kramaric.
อ๋อได้
But the goalkeeper.
โอเคออกซ้ายได้ครับ
Smith.
ไอโอไปแล้วอินเนต้า อินเนต้าเงา โอ้ไม่ได้ลุ้นเลยครับอินเนต้า
Well, he's not the
โอ้โหดูจังหวะ
and all his teammates are too.
ไม่มีภาพช้าด้วย พื้นที่ในการจ่ายบอลน้อยมากครับ นี่ไงหลุดแล้วอินเนต้าแตะหนึ่งทีครับ
And Iniesta.
อินเนต้าได้ปั่นโอ้โหเป็นเซฟของ เด เค อาร์ ครับผม โอ้
His agility and
มันต้องอย่างนี้แหละครับดูแตะหลบอลิกบายี่ครับได้ปั่นด้วยขวาของอินเนต้าครับยังไม่ผ่านมือ เด เค อาร์ ครับผม มาครับลูกเตะมุม เล็งมาที่วานโนวิท แล้วเป็นโบโซไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น อะเกิดอะไรขึ้นครับ
Time situation. Two minutes.
โอ้โหท้าดวลครับแรดฟอร์ด ตอนนี้สี่สิบห้านาทีในช่วงครึ่งแรกครบแล้วนะครับ มาวะโอเคทดเวลาจิบสองนาทีเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วสวยแล้วครับสวยแล้วแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จะหมดครึ่งแรกอยู่แล้วครับเสียสมาธิครับผม แล้วโดนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากกาเมลิก ดูครับผมจังหวะนี้ผมพลาดเองดูเหมือนจะง้างผมก็เลยสไลด์ดักครับมันล็อกเข้าซ้าย
Go for placement or do you go?
และอีวานโมวิดผมยืนห่างด้วยไง
Certainly wasn't
จ่อๆอย่างนี้ครับโอ้โหเบโกวิดก็เบโกวิดเถอะ
past the keeper. It's a really lovely finish.
โอ้โห โอเคครับก็น่าจะจบครึ่งแรกไปเลยนะดูจากโอ้โหเรียบร้อย ยังพูดไม่จบเลยครับหมดไปแล้วครับครึ่งแรก อ่า สูสีอยู่เราสู้ได้ครับผม ถ้านักเตะผมดีกว่านี้ผมชนะได้จริงๆโดนไปลูกนึงเดี๋ยวต้องหาวิธีกลับมาให้ได้ครับในช่วงครึ่งหลัง ไม่รู้จะแก้เกมไงด้วย มาผมมาต่อกันในสี่สิบห้านาทีหลังเลยครับผม เราอาจจะต้องต่อบอลไวกว่านี้ครับ
Andre
ไม่ไม่เร่งครับไม่เร่งครับหนึ่งประตูยังพอตามได้
Danger here as he runs at them, and he did well to cut it out. Under a fair bit of pressure.
โอ้โห
The outcome is a goal.
แรงประทะสู้ไม่ได้เลย ครับเป็นสั้น
Bird.
เบิร์ดให้ชนะ ชนะครับพอจะมีความเร็วอยู่ เห็นแล้วออกไปที่ Franck Ribéry ครับริเบอรี่
Franck Ribéry.
ริเบอรี่ เห็นเห็นใครไหมเอริโคสมาหูยอินเนต้า ยังติดเอริกบายี่ครับตามเลย อินเนต้าเอาตัดได้เฉย กลับมาริเบอรี่ครับริเบอรี่ให้ชนาธิปแตะเข้าโบเต็งอย่างนี้ก็จะไปเหลืออะไรล่ะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนาทีที่ห้าสิบห้าครับผม แมนยูเสียสมาธิเองครับ อูเป็นอินเนต้านะที่ตามไปเอาบอลครับผมแล้วปาดเข้ามาให้ริเบอรี่ครับผมแล้วก็ริเบอรี่ต่อมาที่ชนาธิปครับก่อนที่ชนาธิปจะปาดเข้ามาง่ายๆครับให้เควินพิมโบเต็ง ตีเสมอครับผม โอ้ ดูครับริเบอรี่เห็นชนาธิปวิ่งมาแล้วแตะไปข้างหน้าครับแล้วโอ้โหตอนแรกผมจะยิงเองนะด้วยแต่หันควับมาเห็นโบเต็งยืนในตำแหน่งที่ดีกว่าครับ
Revisit the goal.
และเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอเค ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเสมอกันจะโดนจุดโทษหรือเปล่านะสำหรับคาราบาวครับ
Happy times are back. Rashford. It's with McTominay.
โอเคบอลมาที่แรดฟอร์ด ปีบโอ้โห
Patient build-up at the moment.
เฮ้ยล้ำจาน โอเคออฟไซด์ครับ
And he's gone into an illegal position, unfortunately.
โอเคโอเค ตามมาตามมาตำแหน่งครับตำแหน่ง
James.
กลางผมหาย เบิร์ดมาหน่อยโอเคโอ้โห โอเคไม่พวดไม่พวดไม่พวดระวังจังหวะอย่างนี้ระวังติดบล็อกโอเค เคลียร์ไปก่อนนะโอเคได้นิ่งๆครับนิ่งๆ เอ้าสวนนี่ครับ สวนนี่ครับโอเนวูโอเนวูไปเองเลย โอเนวูครับยังฟิตอยู่มีชนาธิป มีชนาธิปมีชนะ เห็นแล้ว ไม่มีใครมาเลย แล้วเป็นเออร์ลี่คอร์สไปโอ้ย หลุดมาเจอโอเนวูแน่ๆครับช็อตนี้ลูกเก่งโอเนวูเลย มีการเปลี่ยนตัวครับแมนยูครับผมเอากาเมลิกออกครับผมแล้วส่งเอาเอดิสันคาวานี่ครับ ลงมา ดันนี่เจม ระวังจุดโทษด้วย อุ๊ยสวยแล้วบล็อกเซตเคลียร์สวยครับ โอ้โหแล้วแล้วไม่ถึงชนะ โอเคโอเคบีบบีบออกไป ระวังครับระวังบีบไม่ให้จ่ายแล้วก็ไม่ให้ยิงด้วยโอ้ย เคลียร์โอ้โห เห็นเห็นเลยครับโอ้โหเอลมาทาดอร์ ไอ้เหี้ย เห็นจังหวะเออจังหวะเบิกผมขึ้นปะโอ้โหนาทีที่แปดสิบเก้าด้วย อ๋อ โอ้โหโซชาครับ มันส่งลงมาถูกเวลาด้วยครับแล้วโอ้โหดู ดูจังหวะเทคของเซนเตอร์ผมนะขึ้นก่อนด้วยครับดูดิ เทคขึ้นโอ้โหเขาขึ้นสูงกว่า อ่า ดูครับขึ้นมาโอ้โหโฉบมาเลยครับ เห็นไหมล่ะเห็นคนบอกง่ายง่ายง่ายพอเจอทีมใหญ่ๆกว่าเราสู้ไม่ได้ครับคือประเด็นนักเตะผมมันดีกว่าลีกล่างไงมันเลยสู้กับลีกล่างได้มันเลยชนะลีกล่างได้ง่ายๆครับแต่พอเจอลีกสูงสุดอย่างเงี้ย ผมยังสู้ไม่ได้เลยเห็นปะหรือเวลาสี่นาทีก็ผมมา ดูสี่นาทีจะทำอะไรได้มั้ง จะพยายามบุกนะ โอ้โห โอ้โหนิดเดียว ลงมาทดอ <coughs> อิวานโนวิชผมไล่แล้ว ต้องเข้าหนักเลยครับโมโซ่ตอนนี้ผ่านไปแล้วหกนาทีนะ เลยทดเวลาบาดเจ็บมาสองนาทีแล้วครับ ว่าจะเข้าไปรอบลึกๆไอ้ที่หลุดตั้งแต่รอบสี่เลยโอ้แต่เจอแมนยูไวไปว่ะผมรู้สึกเจอแมนยูไวเกินอะ ดูครับกวบเข้ารัดฟอร์ดเลย
Well, we can see the coach doesn't think that's a yellow.
โอเคน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของแมนยูครับจะมีประตูอีกหรือเปล่ายกเข้ามาอย่างนี้โอเค กรรมการยังไงครับกรรมการยังไม่เป่า ยังไงครับกรรมการ โอเคได้อุ้ย ชกโอเคไปสวนโอ้โห จบเกมครับ แพ้แมนยูสองต่อหนึ่งครับเอาจริงๆถือว่าสู้ได้ดีนะ แต่คือเขามีตัวเปลี่ยนเกมอ่ะคือเนี่ย คาวานี่ลงมาแม่งเปลี่ยนเกมครับจะเรียกเปลี่ยนเกมได้ไหมคือมีโอกาสครั้งเดียวคาวานี่ทำได้เลย ทีมเรามันไม่มีตัวแบบอย่างเงี้ย คือก็ต้องเข้าใจครับว่ามันสู้ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว
Performance of this game.
โอเคถือว่าดีครับแพ้แมนยูตกรอบสี่ โอเคครับมาดูผลของรอบสี่ในคู่อื่นกันบ้างครับผมอย่างคู่ของเวนเดย์ครับเชฟฟิลด์เวนเดย์พบกับแมนซิตี้อย่างนี้ครับแมนซิตี้ชนะศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมผ่านเข้ารอบไปอีกคู่นะครับเป็นเบอร์ลี่ครับพบกับคริสตัลพาเลซครับผมเบอร์ลี่แพ้หนึ่งต่อสามนะครับผมแล้วก็เวสต์แฮมครับผมพบกับเบอร์มิงแฮมครับผมเวสต์แฮมชนะสามประตูต่อสองนะครับผมเฮ้ยถือว่าไม่ห่างอันนั้นมันแชมเปี้ยนชิพด้วย <laughs> แล้วก็นี่ครับผมเลสเตอร์ซิตี้ครับพบกับลีดยูไนเต็ดครับเสมอในเกมสองต่อสองครับผมแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ชนะจุดโทษสี่ต่อสามนะครับลิเวอร์พูลครับผมชนะแอสตันวิลล่าสี่ต่อศูนย์ครับและมีสองคู่ที่ยังไม่เตะนะครับคือฟูลแลมกับสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลกับดอนคาสเตอร์ครับผมจริงๆผมอยากโดนจุดโทษมากเลยลุ้นจุดโทษน่าจะสนุก แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรแพ้แมนยูผมว่าโอเคครับแมนยูทีมเก่ง <laughs> อวยทีมตัวเองทั้งนั้นกู โอเคครับผมเป็นยังไงครับสนุกไหมครับสำหรับ part นี้สำหรับผมสนุกมากเลยนะที่เจอแมนยูโอ้โหหัวใจผมเต้นแรงมากไม่ได้สนุกอย่างนี้มานานนะครับเอาทีมเล็กไปเจอทีมใหญ่ก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับผมก็น่าจะจบกันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์ครับกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน part หน้าครับผม